มีวัดบ่มีพระสงฆ์แนวใด บ่อืดพระเหลืองเออเหอแต่ว่าบ่มีสุปฏิปันโนปฏิบัติตรง บ่มีอุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงบ่มีสุปฏิปันโนปฏิบัติดี ไม่มีญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อจะขูดเกาเผาลนกิเลสละกิเลสออกจากทุกข์ไม่มีสามีจิปฏิปันโนปฏิบัติสมควรแก่ธรรมฐานะภาพประเภทของตนหาบ่ได้มีอยู่เหลืองเออเหออยู่เพิ่นยังบ่ทันได้เอิ้นว่าสาวกสังโฆคันบ่มีสี่อันนี้อันขาวๆนี่ก็เป็นสาวกสังโฆได้บัดเพิ่นบอกว่าบ่ว่าสินุ่งเสื้อผ้าแนวใดก็ตามเสื้อผ้าอาภรณ์หยังก็อย่า ว่าแต่ประพฤติธรรมจังซี่ถือว่าเป็นพระก็ได้เป็นพราหมณ์ก็ได้เป็นภิกษุก็ได้ เป็นพระบ่ได้อยู่น้ำเหลืองๆบ่ได้อยู่น้ำหัวหล่นๆจังซี่อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้าเพิ่นเขียนนี่อาตมาไปเขียนไว้นะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษทั้งภาษาบาลีนะมุนทะเกนะสมโนบุคคลไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะเพราะศีรษะ